สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชาวไร่อ้อยสามแสนครัวเรือนรับผลกระทบหนักราคาน้ำตาลลดชาวไร่น้ำตาร่วงนะครับ คลิปนี้ก็มาจากวงการอ้อยและน้ำตาลประเมินรับศึกหนักหากโควิดโลกรากยาวร่วงทั้งราคาอ้อยและน้ำตาล แนวโน้มฤดูการผลิตใหม่ปริมาณอ้อยร่วงหลังชาวไร่ไม่มีแรงจูงใจให้ปลูกนะครับ นายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดและหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย กล่าวว่าขณะนี้ชาวไร่อ้อยมีความกังวลหากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดทั่วโลกลากยาวจะยิ่งกระทบต่อราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเริ่มฤดูการผลิตใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย หลังจากที่เคยประเมินไว้ก่อนเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสดังกล่าวว่า ปัญหาภัยแล้งจะทำให้ผลผลิตอ้อยสดลดลงแต่ขณะเดียวกันก็จะทำให้ราคาทั้งอ้อยและน้ำตาลสูงขึ้น ในขณะที่มีการบริโภคยังเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้กลับ ตลปัดเมื่อโลกเจอปัญหาเดียวกันคือการแพร่ระบาดของไวรัส เกรงว่าจะทำให้ราคาอ้อยร่วงลงอีกโดยเฉพาะในฤดูการผลิตใหม่ที่จะมาถึง หลังจากที่ราคาน้ำตาลดิบในตลาดโลกล่าสุดหล่นมาอยู่ที่เลขหลักเดียว แล้วคือราว เก้าจุดห้า เซนต์ต่อปอนด์จากที่ก่อนหน้านั้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาน้ำตาลที่ส่งมอบเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ ยิ่งกดให้ราคาอ้อยร่วงต่ำตามกันไปด้วยโดยราคาไม่สูงไปกว่า เจ็ดร้อย บาทต่อตันอ้อยซึ่งอยู่ในสภาพขาดทุนชาวไร่อ้อยจะยืนอยู่ได้อย่างไรต่อเมื่อราคาอ้อยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตันอ้อยขึ้นไปเท่านั้นที่ชาวไร่อ้อยจะอยู่ได้ นายนราธิปยังกล่าวอีกว่านับจากที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัส นอกจากทำให้ราคาน้ำตาลร่วงแล้วการบริโภคน้ำตาลยังไม่เคลื่อนไหวมากและมีการบริโภคลดลงขณะที่บราซิลผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลทรายรายใหญ่ของโลกก็ปรับทิศทางการทำตลาดหลังจากที่ราคาน้ำมันร่วงลงรุนแรง บราซิลก็หันไปนำอ้อยไปผลิตน้ำตาลแทนเพราะมีเม็ดเงินที่ได้รับสูงกว่าการนำอ้อยไปผลิตเป็นเอทานอล สำหรับชาวไร่อ้อยที่พึ่งพารายได้จากการปลูกอ้อยทั่วประเทศมากกว่า สามแสน ครัวเรือนจะได้รับผลกระทบ หนักอย่างแน่นอนในแง่ของภาระหนี้สินจากการกู้เงินมาใช้ลงทุนเพาะปลูกยังไม่รวมภาระหนี้ครัวเรือนที่ตามมาอีกตั้งมากมาย ยอมรับว่าชาวไร่อ้อยลำบากวันนี้จะเข็นให้ราคาอ้อยขึ้นไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทยังยาก น่าเป็นห่วงฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่การ ปลูกอ้อยอาจจะเหลือปริมาณน้อยลงเพราะราคาไม่จูงใจจากที่ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณอ้อย เหลือ เจ็ดสิบห้า ล้านตัน อ้อยเท่านั้น ซึ่งราคาน้ำตาล โลกยังร่วง ลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้น้ำตาชาวไร่อ้อยร่วงลงตามๆกันซึ่งคาดว่าในฤดูกาลหน้าราคาอ้อยจะอาจจะไม่สูง ชาวไร่อ้อยอาจจะขาดทุนในการ ปลูกอ้อย ในฤดูกาลหน้านะครับ จึงประเมินราคาพอคร่าวๆมาฝากท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับจะติดตามสถานการณ์อ้อยและราคาน้ำตาลมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ